มาดูเรื่องราวแปลกแหวกเอ๊ะกันบ้าง
โอ้โฮ
วันนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องราวของร้านโชห่วยที่ไม่มีคนขาย
เออ
ไม่มีคนขายแล้วจะขายยังไงเอางงเอางงเอาแปลกแปลกแบบนี้นะคะต้องไปติดตามกันเลยค่ะ
นั่นดิ งงเลย
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูความแปลกแหวกเอ๊ะที่จะชวนให้ทุกคนเป็นงงจนสงสัย
โหคือตกใจมากอะ
แม่แปลกตาแบบนี้ก็มีด้วยล่ะครับเนี่ย เรื่องแรกเป็นงงแถมยังชวนสงสัยเมื่อเก็บไข่ไก่ไว้นานห้าวันอยู่ๆไข่ไก่ก็ก็ก็ออกเป็นลูกไก่จริงๆเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
โหคือตกใจมากอะคือป้าสะใภ้เราเอาไข่มาให้ใช่ปะแล้วเราไม่ได้ต้มเราวางทิ้งไว้สี่ห้าวันอะ เรากำลังจะไปอาบน้ำเว้ยดูอะไรนี่อุ้ย โอ้มานี่มา โอ้ยพี่ไม่ได้กินหนูนะโอ้พี่ขอโทษ โอ้ดูดิดูไข่ยังแตกมดยังขึ้นอยู่เลยนะ มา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 ไปไปไปหาแม่แอนปะโอ้ทุกคน ดูหน้าตาน้องดิ โอ้พี่ไม่ได้ทำร้ายหนูพี่ไม่ได้ทำร้ายหนูนะ ป้าเดี๋ยวพี่พาไปหาแม่
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ <laughs> เกือบไปแล้วนะเจี๊ยบเจี๊ยบแต่ก็แปลกแหวกจนชวนงงจริงๆล่ะครับว่าเจ้าไข่ใบนี้เนี่ยอยู่ๆก็ฟักเป็นตัวซะอย่างนั้นแต่เองเกิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องส่งคืนแม่ไก่และร้อง Happy Birthday to you ให้นะครับ
Happy birthday to you.
แปลกแหวกจริงๆนะเนี่ย
เรื่องนี้ก็แปลกใหม่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนเมื่อเปิดร้านโชห่วยแต่แต่แต่ไม่มีคนขายเอ้า แล้วมันจะซื้อยังไงล่ะเนี่ย นี่คือร้านโชห่วยพาณิชย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อขายทุกอย่างแต่ไม่มีคนขายนะเพราะต้องการให้ลูกค้าที่มาซื้อจ่ายเงินเองแถมยังตามใจอีกว่าจะจ่ายเท่าไรก็ได้ตามใจคนซื้อแม่แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยซึ่งแนวคิดนี้เป็นของพระครูไพจิตรธรรมพรเจ้าอาวาสวัดเชียงทองตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่งานนี้ต้องบอกว่าแปลกแหวกไม่เหมือนใครจริงๆ
โหแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
และเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ใช่ตัวแสดงไม่ใช่สแตนอินเพราะนี่คือลิงจริงๆลิงที่ขี่จักรยานสองล้อเฮ้ย ไม่รู้ว่านี่คือความสามารถพิเศษที่คนหรือใครสอนกันล่ะเนี่ยสำหรับเจ้าอามลิงนักซิ่งแห่งฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการอายุแปดขวบตัวนี้ที่มันมีลีลาการปั่นขั้นเทพทั้งปั่นมือเดียวยกล้อหน้ายกล้อหลัง ยกแค่ไหนเจ้าอามก็ไม่หวั่นแม่ปั่นขนาดนี้เนี่ยน่าชวนไปแข่งปั่นจักรยานกันสักแมตช์นะ นอกจากลีลาการปั่นแล้วลีลาการสเก็ตบอร์ดของพี่เขาก็ไม่ธรรมดาไถไม่เกรงใจบอร์ดไม่มีจอดไม่มีพักกันเลยทีเดียวแบบนี้ต้องยกให้เป็นลิงขั้นเทพแห่งปีเลยจริงๆครับ